สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้จะมาบอกพดด้วงที่มีราคาหลักหมื่นนะครับ เริ่มจากพดด้วงตาพระแสงตีหรือพดด้วงพระเจ้าตากครับ เป็นพดด้วงตาพระแสงตีขนาดหนึ่งบาทนะครับ ตอกตาข้างบนและข้างล่างสวยๆสมบูรณ์แบบนี้ ผมรับซื้อหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ ต่อไปเป็นพดด้วงตาคุด เป็นพดด้วงตาคุดขนาดหนึ่งบาท ตอกตาสวยๆสมบูรณ์แบบนี้ ผมรับซื้อหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ พดด้วงตามงกุฎ เป็นพดด้วงตามงกุฎขนาดสองบาท ตอกตาข้างบนและข้างล่างสวยๆสมบูรณ์แบบนี้ ผมรับซื้อหลักหมื่นนะครับ สุดท้ายเป็นพดด้วงที่ตอกตาห้าตาแบบนี้นะครับ เป็นพดด้วงที่ระลึกตอกตาไว้แบบนี้ ใครมีแบบนี้ผมรับซื้อหลักหมื่นนะครับ ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ